โอเค สวัสดีครับ วันนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยเต็มตัวเท่าไหร่เนาะ อ่ะ วันนี้พี่จะมา ทำหัวอาหารลูกไก่ นะไปเสิร์ฟลูกไก่ประมาณอายุประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ก็ จะใช้ครกเล็กประมาณนี้นะครับ ก็จะมี ส่วนผสมของ พี เอฟ ก็ ชุดนี้ก็จะเป็นเสริมอาหารให้เขาหน่อยเพราะว่าเผื่อจะได้ขยายโครงสร้างอะไรนิดนึง <coughs> จะใช้เป็นหัวอาหารหมูรุ่นนะครับ หัวอาหารหมูรุ่นก็อย่างที่บอกไปหลายๆคลิปแล้วก็จะมีวิตามิน เมื่อวิตามินเกลือแร่อะไรเงี้ยเขาใส่มาค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็จะดูพีเอฟต้องก้มๆหน่อยเพราะมันจะเลยจอ ก็จะมีแคลเซียมค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นหัวอาหารหมานะครับ หัวอาหารหมาเขาก็จะเป็นหัวอาหารหมาใช้ตามท้องตลาดทั่วๆไป แต่จะเป็น ค่อนข้างจะเป็นหัวอาหารลูกหมานะครับ คือต้องซ้ำว่าเป็นหัวอาหารลูกหมาเพราะว่าโปรตีนจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็ เป็นหัวอาหารลูกหมา ถ้าเกิดเลือกสายพันธุ์ได้นะครับ เป็นหัวอาหารลูกหมาจะเป็น สายพันธุ์ใหญ่นะ ไม่ใช่หัวหัวอาหารลูกหมาเล็กนะครับผม ก็จะเป็นหัวอาหารลูกหมาสายพันธุ์ใหญ่ พอนั่งก้มแล้วก็เริ่มเมื่อย นะพอเป็นหัวอาหารต้องบอกว่าเป็นหัวอาหารลูกหมาสายพันธุ์ใหญ่ แล้วถ้า ถ้าเราจะเน้นอีกนิดนึงครับ ของพี่เอฟก็จะเป็นของ พวกบูลลี่นะครับพันธุ์สายพันธุ์บูลลี่ หรือไม่ก็เป็นสายพันธุ์ของพิทบู นะแต่เราไม่ได้ซื้อกระสอบใหญ่ เราก็ซื้อเป็นหัวอาหาร ของหมาพันธุ์นี้แต่เป็น ยี่ห้อทั่วๆไปตามท้องตลาด เราไม่ต้องสั่งเป็นเฉพาะเจาะจงที่ต้องสั่งนะครับ ไปตามท้องตลาดมันก็จะมีอยู่ มีอยู่ประมาณหนึ่งยี่ห้อหรือไงวะตอนนี้ <laughs> นะ <coughs> ยังมีอยู่ประมาณหนึ่งยี่ห้อนะครับ เราก็จะมาตำ ตำเพื่อที่จะขยายโครงสร้างขยายกระดงกระดูกเขาเนาะเพราะว่าของ พี เอฟ เนี่ยมันเป็น สายต่างชาติแล้วมันเป็นของสายทางเหนือกระดูกโครงสร้างมันก็จะเล็กนิดนึงนะ กว่าที่เราจะพัฒนาให้มันโครงสร้างใหญ่โตเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นเราก็ใช้อาหารนะครับ เสริมเข้าไปนะมันมันช่วยได้เยอะนะครับ แล้วก็ตามหัวอาหารลูกหมาก่อน เออตามหัวอาหารหมาก่อน ตามแค่พอแตกๆไม่ต้องให้ละเอียดเยอะ เสร็จแล้วเราก็เอาหัวอาหาร หมูรุ่นใส่เข้าไปแล้วก็ตำเพิ่มนะแล้วมันก็หัวอาหารลูก หัวอาหารหมาเนี่ยมันจะค่อยๆป่นเอง นะมันเดี๋ยวมันจะป่นเกินไปแล้วก็พอตามเสร็จหน้าตามก็จะประมาณนี้ เห็นมั้ย เอออย่างนี้เห็นไหมแล้วก็ใส่กระป๋อกเตรียมมาไปให้ ไก่อายุประมาณหนึ่งเดือนนะครับพี่จะให้กินอยู่ประมาณหนึ่งเดือน ตั้งแต่เกิดวันแรก นะตั้งแต่เกิดวันแรกจนถึงตอนนี้ยังกินอยู่หนึ่งเดือนนะครับ ก็จะให้กินจนถึงประมาณ เดือนครึ่งหรือสองเดือนนะพอ พอได้พอสองเดือนจะไปสามเดือนแล้วก็จะให้กินเป็นเม็ดอาหาร หมูรุ่นเป็นเม็ดแบบนี้ธรรมดานะแล้วก็ตัด ตัดหัวอาหารหมาออกไป ก็ขยายโครงสร้างเขาได้ในระดับหนึ่งนะครับ คือไม่ต้องไม่ได้แบบโอ้โหฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าใหญ่โตมโหฬารอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยได้นะครับ พอดีไม่ได้ตามให้ดูแล้วเพราะว่าที่ตามเมื่อกี้เอาไปลงเรียว <laughs> ทำกล้องตั้งไปแล้วอันนี้เป็นกล้องนอนนะครับเดี๋ยวเราลงไปให้อาหารข้างล่างกันนะวันนี้ก็เสียงดังฟังชัดนิดนึงนะครับ แต่มุมกล้องอะไรเงี้ยอาจจะ ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนะอดใจกันนิดนึงเพราะว่าเพิ่งเอาตัวใหม่มานะตัวใหม่มามีมงมีไม้เห็นไหมโอ้โหคุยไม่ต้องตะเบงเสียงอาจจะมีบางจังหวะที่มันดังบ้างนะครับไม่ต้องตกใจเพราะว่า เคยใช้ GoPro อยู่แล้วมันจะ เสียงมันจะไม่ค่อยดังเพียก็จะต้องตะเบงคุยแบบเสียงดัง มันอาจจะแบบ ติดนิสัยนิดนึง <laughs> บางจังหวะอาจจะลืมนะครับโอเคเดี๋ยวไปลุยการกันต่อข้างล่างครับไป มุมเดิม มุมเดิมทางเดิมนะครับเดี๋ยวเราลงไปให้ข้าวไก่กัน โอ้ย สั่นๆหน่อยนะตัวนี้จะไม่ค่อยนิ่งเหมือนตัวเดิมนะครับ เหนื่อยนะเนี่ย นี่ตอนนี้ ลงมาข้างล่างแล้ว นี่เราก็เริ่มปล่อยให้แม่ไก่เลี้ยงลูกเอง ให้เลี้ยงเองตามธรรมชาตินะพี่ว่าจะแข็งแรงดีกว่า นะครับแต่แต่การที่จะทำอย่างนี้ได้ค่อนข้างยากนะครับ คือถ้าเกิดถ้าเกิดโอ้โหลูกไก่ หวดกันไว้ หัวปีกแดงเถือกเลยนะเป็นชุดไทย คือการที่จะปล่อยไอ้ไอ้อย่างเงี้ยเราพี่เอามาปล่อยตอนเป็นไก่สามเดือนแล้วไม่มีปัญหาแต่อย่างเงี้ย พอเรา เราจะมาปล่อยให้แม่ไก่เขาเลี้ยงลูกเองอย่างเงี้ย สำหรับตัว พี เอฟ เองนะยาก ยากตรงที่ว่า แม่ไก่ พี เอฟ เนี่ย แต่ละตัวมัน เลี้ยงลูกเองอะไม่ไม่ค่อยดี พอเลี้ยงลูกเองไม่ค่อยดีก็จะมีการ มีการตุยอะ ค่อนข้างเยอะเยอะชนิดที่ว่าบางคอกเนี่ย ตุยแบบหมดคอกเลยอะไรเงี้ยเราก็ค่อนข้างที่จะเสียดาย นะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่ถ่ายมุมกว้างๆเนาะให้ดูแบบไกลๆแล้วกันเพราะว่า เวลาเราจี้ตรงไหนบางบางบางส่วนมัน ดูใกล้ๆแล้วเขาไม่ให้ดูว่า <laughs> อันนี้เราก็เป็นไก่ที่เรา เอาลงมาอนุบาล นะเรายังปล่อยไม่ได้นะครับแล้วเราก็เตรียมข้าวให้เขากิน อันนี้เป็นรุ่นสองเดือนขนหลังเพิ่งเพิ่งเริ่มออกสีนะครับแล้วเพียก็เพิ่งเริ่มเอาลงมาก็ยังปล่อยฝูงไม่ได้เราจะต้องให้เขากิน กินข้าวอยู่ในนี้ก่อนนะ